ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 22 มีนาคม 2567 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เตือน หากท่านได้รับข้อความ SMS ทางโทรศัพท์มือถือ ที่อ้างว่ามาจาก 8 หน่วยงานเหล่านี้ 1. กรมที่ดิน 2. กรมบัญชีกลาง 3. กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ 4. การบินไทย 5. การไฟฟ้า 6. ธนาคาร 7. กระทรวงยุติธรรม และ 8. บริษัทขนส่งพัสดุ ขอให้ท่านโปรดคิดก่อนคลิก อย่ากดลิงก์ใดๆ ขอให้เช็คก่อนเชื่อ ไม่เช่นนั้นท่านอาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ สืบเนื่องจากปัจจุบันพบว่า มีมิจฉาชีพใช้กลวิธีส่งข้อความ SMS แนบลิงก์อันตราย หลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันควบคุมโทรศัพท์ แอปดูดเงิน เพื่อหวังฉกเงินออกจากบัญชีธนาคารของท่าน เพราะฉะนั้นจึงขอเตือนประชาชน อย่าเชื่อ อย่ากดลิงก์ใดๆ เพื่อความปลอดภัยของท่าน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ